นั่งรถยังไงให้เหมือนอยู่ที่บ้าน นั่งรถยังไงให้เหมือนอยู่ที่บ้าน วันนี้ครับสำนักแต่งGODTOWAของเรานะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมบรรยากาศแบบใหม่ ๆนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงจากการนั่งรถเดิมๆนะครับ เพราะว่าเรานะครับจะทำภายในนะครับ พื้นของตัวรถALPHARDนะครับ ให้เหมือนอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวสไตล์แบบ luxury นะครับ หรือในแนวสไตล์มินิมอลนะครับผมเพราะเรามีทั้งเป็นแบบลายหินอ่อนนะครับ หรือจะเป็นแบบลายไม้นะครับผมเรียบๆหรูๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เพราะจุดประสงค์ของเรานะครับ เราต้องการที่จะแต่งรถนะครับ ให้ตรงความต้องการของลูกค้านะครับ ให้ได้บรรยากาศ feeling นะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ บางคนชอบในเรื่องของการดีไซน์ความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นหน้าที่ของเราครับที่เราจะมาช่วยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ สามารถได้บรรยากาศในรถนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ พื้นลายหินอ่อนนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความหรูหรานะครับ สวยงามนะครับ ไฮคลาสไปเลยนะครับ หรือถ้าเป็นพื้นลายไม้นะครับผมก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องของความคลาสสิกนะครับ หรือสไตล์มินิมอลนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวพื้นของเรานะครับ ที่มีหลากหลายสไตล์นะครับ ข้อดีก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับ แถมป้องกันเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับผมสิ่งสำคัญตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ที่สำคัญนะครับ การติดตั้งนะครับ ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับผมยังไงนะครับ ใครที่ต้องการเพิ่ม up level นะครับ ในเรื่องของความสวยงามความหรูหรานะครับ ก็สามารถปรึกษาได้เลยนะครับ ที่สำนักแต่งGODTOWAของเราครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญครับ เรื่องรถALPHARD/VELLFIRE สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะมีแนวทางการแต่งรถยังไงนะครับ หรือต้องการอุปกรณ์เสริมเพื่อมาแก้ปัญหาแบบไหนนะครับ สามารถนะครับมาชมได้นะครับที่สำนักแต่งGODTOWAนะครับ เพราะร้านของเรานะครับ มีสินค้ากว่าหมื่นรายการครับ ที่จะมาตอบโจทย์ความต้องการนะครับสำหรับคนที่ใช้รถALPHARD/VELLFIREนะครับ หรือคนที่กำลังมองหารถALPHARD/VELLFIREอยู่นะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในเรื่องของการใช้งานเพื่อตรงจุดประสงค์ของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ GODTOWA เข้าใจคุณเข้าใจ รถยังไงนะครับแวะมาชมที่ร้านก่อนตัดสินใจนะครับหรือเป็นแนวทางหรือไอเดียนะครับเพราะเราทำเกี่ยวเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งของALPHARDครบวงจรจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทำสีทำพื้นทำเบาะหนังเครื่องเสียงนะครับหรืออุปกรณ์แก้ปัญหาต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นพวกชุดแต่งนะครับสินค้าของเราหมื่นกว่ารายการครับผมยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่ ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับมาดูไอเดียก่อนนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าสำนักแต่งGODTOWAมีดียังไง